สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Samsung Galaxy a26 5G นะครับ สมาร์ทโฟนน้องใหม่ล่าสุดนะครับ ที่มาคั่นระหว่าง Samsung Galaxy a หนึ่งหก ห้า จี นะครับ และ Samsung Galaxy a สามหก ห้า จี ที่ผมได้เพิ่งรีวิวไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ที่มาปิดส่งท้าย Galaxy A ที่ลงท้ายด้วย หก นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็เปิดตัวครบกันแล้วนะ ก็จะทำการวางจำหน่ายอย่างจัดเต็มนะครับในปีนี้ โดย Samsung Galaxy a สองหก ห้า จี นะครับก็ถือว่าทำราคาอยู่ในระดับหมื่นต้นๆนะครับ ไปดูรายละเอียดสเปคกันก่อนเลย Samsung Galaxy a สองหก ห้า จี นะครับมากับหน้าจอ Super AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ใช้กระจกกันรอย Corning Gorilla Glass Victus Plus ด้วยนะครับ หน้าจอมากับความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ รองรับ refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ถือว่าอัปเกรดหน้าจอดีขึ้นมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่น Galaxy a สองห้า ห้า จี ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่ารุ่นนั้นนะครับจะมีหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนั่นเอง ใช้ชิปประมวลผล Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นชิปประมวลผลที่อยู่ใน Samsung Galaxy a ห้าสี่ ห้า จี นะครับ ทำให้มีประสิทธิภาพที่สูงกว่ารุ่นเดิมอย่าง Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับ ที่อยู่ใน Samsung Galaxy a สองห้า ห้า จี พอสมควรเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับก็คือมากับระบบระบายความร้อนขนาดใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นเดิมถึง สามร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้การเล่นเกมเนี่ยจะเสถียรขึ้นเยอะมาก มากับแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับชาร์จไวอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ สามารถใส่ซิมได้ สอง ซิมนะครับ ซึ่งถาดใส่ซิมเนี่ยจะเป็นแบบ Hybrid Slot นะครับ นั่นก็คือถ้าใส่ สอง ซิมเนี่ยจะใส่ Micro เอส ดี card ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใส่ซิมเดียวนะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับจะสามารถใส่ Micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึงสองเทราไบต์เลย มากับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด นะครับ สามารถกันน้ำในความลึกระดับไม่เกิน หนึ่ง เมตรนะครับ ไม่เกิน สามสิบ นาทีนะลำโพงขับเสียงด้านเดียวนะครับ ก็คือออกเพียงด้านล่างนะครับ ใช้ระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า นะครับ และรองรับการอัพ Android นะครับ ไปถึง หก รุ่นเลยนะ ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Samsung เลยนะครับ ที่อัปเดต โอ เอส ให้นานมากนะครับ แล้วก็ขึ้นชื่อด้านความปลอดภัยนะ มากับฟีเจอร์ Auto Blocker เช่นเดิมนะครับ ใช้บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม สำหรับเรื่องกล้องนะครับ มากับกล้องหลัง สาม ตัว กล้องหลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด มีฟีเจอร์กันสั่น โอ ไอ เอส ให้นะครับ กล้องตัวต่อไปเป็นกล้อง Ultra Wide นะครับ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้อง macro นะครับ ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นเดิมนะครับ พูดง่ายๆเลยนะ ก็คือใช้กล้องเซตเดิมเลยนะครับ แต่ว่าจะมีการปรับปรุงในด้านซอฟต์แวร์นะ เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นเดิมนะครับ ก็จะถ่ายภาพได้ดีขึ้น มากับกล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับ จุดเด่นในเรื่องกล้องของรุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือกล้องหลังรองรับการถ่ายวิดีโอ สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับ และ Full เอช ดี อยู่ที่ หกสิบ เฟรม ส่วนกล้องหน้านะครับ จะถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมครับ วางจำหน่ายในไทยด้วยกัน สอง สีนะครับ นั่นก็คือสี Light Green นะครับ แล้วก็สีดำ โดยเครื่องที่ผมได้มารีวิวนะครับ นั่นก็คือสี Light Green นั่นเอง สำหรับราคาวางจำหน่ายในไทยนะครับ ในรุ่น แรม แปด กิก รอม สอง ร้อยห้าสิบหก กิกเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ มาดูที่ดีไซน์ตัวเครื่องกันต่อนะครับ หากเทียบกับรุ่นเดิมอย่าง Samsung Galaxy A สองห้า ห้า จี นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องดีไซน์ที่สวยหรูหราขึ้นมากเลยนะครับ จะมีกรอบวงรีนะครับครอบกล้องทั้ง สาม ตัว อันนี้ผมชอบมากนะครับในเรื่องของการทำความสะอาด เพราะว่ารุ่นก่อนหน้านะครับสามกล้องแยกกันทำให้มีฝุ่นอยู่ตรงกลางเนี่ยและมันทำความสะอาดได้ยากมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดเลนนะครับหรือเช็ดฝุ่นออกระหว่างเลน นอกจากนี้นะครับ Samsung Galaxy A สามหก ห้า จี นะครับตัวเครื่องจะบางมากกว่าเดิมนะถ้าเทียบกับรุ่นเดิม โดยตัวเครื่องนะครับจะบางอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับถ้าเทียบกับรุ่นเดิมอย่าง Galaxy A สองห้า ห้า จี นะครับจะอยู่ที่ แปดจุดสาม มิลลิเมตรถือว่าทำได้ดีนะครับเพราะว่านอกจากจะเพิ่มตัวระบายความร้อนที่มีขนาดใหญ่กว่ารุ่นเดิมเยอะมากนะครับแบตเตอรี่ ห้าพัน เท่าเดิมนะครับแต่เครื่องยังบางมากกว่าเดิม ด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับจะเป็นช่องใส่ซิมและ micro เอส ดี card นะครับ ส่วนด้านขวาตัวเครื่องนะครับก็จะมีปุ่ม power และปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ด้านบนนะครับก็จะเป็นรูสำหรับไมค์ตัดเสียงรบกวน และด้านล่างนะครับก็จะเป็นที่ชาร์จพอร์ต Type C และลำโพงขับเสียงนั่นเอง เมื่อเทียบกับ Samsung Galaxy A สามหก ห้า จี ในเรื่องของดีไซน์นะครับก็จะแตกต่างกันที่ขอบหน้าจอนะครับ Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี นะครับจะมีขอบจอด้านล่างที่หนากว่านะครับ ส่วนกล้องหน้าของ Samsung Galaxy A สามหก ห้า จี นะครับจะมากับกล้องหน้าทรงหยดน้ำนะครับจะไม่ได้เป็นกล้องหน้าเจาะรูเหมือนกับ Samsung Galaxy A สามหก ห้า จี ในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี มากับระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า นะครับ พร้อมอัปเดตเวอร์ชันให้อีก หก เวอร์ชันนะครับ ใช้กันยาวๆจนถึง Android ยี่สิบเอ็ด กันเลยนะ ครอบด้วย One ยู ไอ เวอร์ชันเจ็ด ใหม่ล่าสุดตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับ ซึ่งผมขออวยดีไซน์ของ One ยู ไอ เวอร์ชันนี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าใช้งานง่ายมาก มีดีไซน์ที่clean นะครับ ออกแบบไอคอนเนี่ยโค้งมนดูสะอาดตานะครับ เมื่อเทียบกับเวอร์ชันเมื่อเทียบกับ One ยู ไอ เวอร์ชันเก่าก่อนหน้าแล้วนะครับ จะเห็นว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยมีการออกแบบใหม่แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ ดีขึ้นทั้งในด้านการใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วก็ความ smooth ของ ยู ไอ ด้วยนะ ปรับแต่งหน้าเมนูได้หลากหลายรูปแบบนะครับ เป็นอิสระที่สำคัญเลยนะครับที่ผมชอบมากๆนะนั่นก็คือเมื่อเปิดเครื่องมาใหม่นะจะมีแอปพลิเคชันติดตั้งในเครื่องเนี่ยแบบครบๆเลยนะครับ แต่จะไม่มีแอปขยะที่ฝังมาให้ในเครื่องเลยนะสำหรับฟีเจอร์ เอ ไอ นะครับก็จะมีเหมือนกับ Samsung Galaxy A สามหก ห้า จี เลยนะครับ นั่นก็คือ Circle to Search นะครับ เอาไว้วงหาสิ่งที่เราต้องการรู้ข้อมูลนะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชันกล้องได้เลยนะ ซึ่งสะดวกมากนะครับ ก่อนหน้าเนี่ยเราจะต้องถ่ายรูปไปลง Google นะครับว่าสิ่งนี้มันคืออะไรมีราคาเท่าไหร่รายละเอียดยังไงนะครับ แต่เมื่อมีฟีเจอร์นี้เข้ามานะครับ เราแค่กดค้างนะครับที่ปุ่ม Home ตอนที่เราใช้งานกล้องอยู่นะครับ ก็จะทำการแคปหน้าจอนะครับ หรือใครที่ขี้เกียจวงนะครับ ก็สามารถเอามือถือไปใกล้ๆเนี่ยเราก็เพียงกดคลิกปุ่ม Home ค้างไว้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะจับได้เลยนะว่าเราอ่ะต้องการอยากรู้เรื่องอะไรภายในภาพนะครับยังมีฟีเจอร์ Edit Suggestion รวมถึง Object Eraser ด้วยนะ ลบคนออกจากภาพภายในคลิกเดียวนั่นเองนะครับ ซึ่งตัว เอ ไอ นะครับจะทำการวิเคราะห์อัตโนมัติเลยว่ารูปนี้สามารถแก้ไขอะไรในภาพได้นะครับ แล้วก็จะทำการขึ้นเป็น Pop up ให้เราเลือกอัตโนมัติเลย สำหรับเรื่องกล้องของ Samsung Galaxy a26 5G นะครับ มากับกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล ค่า เอฟ หนึ่งจุดแปด มีเซ็นเซอร์กันสั่น โอ ไอ เอส ให้นะครับ รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ เฟรมนะ พูดง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเป็นกล้องเลนส์ตัวเดียวกันกับ Samsung Galaxy a26 5G ในปีที่แล้วเลยนะครับ แต่จะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ ในด้านของซอฟต์แวร์ จากที่ผมได้ลองไปถ่ายภาพมานะครับ รุ่นนี้จะถ่ายได้สวยมากในตอนกลางวันนะครับ จะให้แสงสี รวมถึงจะมีการทำงานของ เอช ดี อาร์ นะครับที่สวยเป็นธรรมชาติมากๆ สังเกตจากภาพนี้นะครับที่ผมถ่ายย้อนแสงนะ จะเห็นแสงสะท้อนจากตัวตึกนะครับ แต่แสงสภาพแวดล้อมนะครับยังให้ความสว่างอยู่นะครับ เลนส์ที่ถ่ายสวยที่สุดแน่นอนนะครับ นั่นก็คือเป็นเลนส์ของกล้องหลักนั่นเอง การถ่ายกลางแจ้งเนี่ยถือว่าทำได้โอเคเลยนะครับ แต่เมื่อมาถ่ายในที่ร่มเมื่อไหร่นะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ กับการถ่ายภาพกลางแจ้งนะ ถ้าอยู่ในที่ร่มหรืออยู่ในที่แสงน้อยเมื่อไหร่นะครับ บริเวณที่เป็นเงานะครับ ก็จะมืดไปเลยนะ การดึงเงานะครับยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เพราะฉะนั้นต้องหามุมถ่ายดีๆนะที่มีแสงสว่างที่เหมาะสมนะครับ ก็จะทำให้ภาพสวยขึ้นนั่นเอง การถ่าย ultra wide นะครับ ก็เน้นไปเลยนะที่การถ่ายภาพในตอนกลางวันนะครับ เพราะว่าในที่แสงน้อยนะครับ หรือที่กลางคืนเนี่ยจะเกิด noise ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องคุณภาพมากนะครับ เลนส์ ultra wide เนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะในราคาระดับนี้นะครับ ในเรื่องของสีสันของภาพนะครับ แน่นอนว่า Samsung เนี่ยจะเน้นสีสันไปที่ธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้สีสันสดใสมากจนเกินไปนะ เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับ ดังนั้นนะครับ ใครที่ชอบสีสันที่สดใสเนี่ย Samsung ก็ออกเป็นฟีเจอร์ฟิลเตอร์ภาพนะครับ ที่มีให้เลือกหลายฟิลเตอร์มากๆเลยนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมทำให้ดูนะ วิธีการเปิดก็ง่ายๆเลยนะครับอยู่ที่มุมด้านบนขวาของตัวเครื่องนะครับ เมื่อเรากดเลือกปุ๊บ ก็จะมีฟิลเตอร์ให้เลือกมากมายนะครับ พร้อมกับโชว์ตัวอย่างโทนภาพให้ดูด้วยก่อนเราถ่าย นอกจากนี้นะครับยังตั้งค่าต่างๆแบบ manual เนี่ยได้ละเอียดมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าอุณหภูมิสีนะครับ contrast นะ หรือค่าความเข้มของสีนั่นเองนะครับ ถึง เอ็มคอเทียแล้วนะครับ ผมแวะมากินข้าวที่นี่แป๊บหนึ่ง มามุมโปรดก่อน ที่ทำงานเก่านะครับ ผมเคยทำงานอยู่แถวนี้เนาะมาบ่อยมาก วิดีโอกล้องหน้าตอนกลางคืนนะครับ ปรับได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะ ที่เดิมนะครับ ผมทำงานเพิ่งเสร็จ กำลังจะกลับบ้าน ก็เอาซะมืดเลย ไปดูวิว ที่เราเห็นตอนกลางวันดีกว่านะครับ ตอนนี้เป็นยังไง ไฟตอนนี้คือแบบแสงจัดเต็มนะ สีม่วงสีชมพูนะครับ นี่บรรยากาศตอนกลางคืน จริงผมมีมุมลับนะจริงก็ไม่ลับหรอก แต่ว่ามันไม่ค่อยมีใครมา มันจะอยู่ตรงนี้ หลังเสานะ เผื่อใครมาห้องหลังให้ดู จะเป็นอีกวิวที่ถ่ายสวยมากนะครับ มันจะดูลึกลับหน่อย แต่ผมชอบมาก ตั้งแต่ถ่ายรีวิวมือถือ รุ่นแรกๆผมก็มาถ่ายอยู่นี่แหละ เห็นไหม แล้วถ้าเราปรับ ultra wide นี่มันจะได้ต้นไม้ข้างบนด้วย สวยเลย อ่ะสลับกล้องหน้า ก็เหมือนอยู่ในป่านะครับ มันอยู่ในป่าจริงนะ ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะก็คือเพิ่มตัวระบายความร้อนขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นระดับ สามร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งการเพิ่มขึ้นของตัวระบายความร้อนภายในตัวเครื่องที่ใหญ่ขึ้นนะครับ จะส่งผลดีในการเล่นเกมต่อเนื่องนะ จะทำให้ frame rate ไม่ตกนะครับ เล่นได้ smooth อย่างยาวนาน ยกตัวอย่างนะครับ ผมนำไปเล่นเกม อาร์ โอ วี นะ สี่ตารวดเลยนะ ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ สังเกตจาก frame rate นะครับ ก็จะเห็นว่า frame rate นั้นไม่ตกเลยนะ ในทุกๆรอบที่เล่นนะครับสำหรับการปรับการตั้งค่าในเกม อาร์ โอ วี นะครับ สามารถปรับระดับ เอช ดี Display นะครับ ได้ที่ Ultra เลย ปรับคุณภาพของเกมนะครับ ได้สูงกว่าระดับ Medium นะ และการปรับ Particle Quality นะครับ ปรับได้สูงสุดอยู่ที่ระดับ High นะครับ และ frame rate นะครับ ก็สามารถปรับได้อยู่ที่ระดับ หกสิบ frame rate ซึ่งในการเล่นเกมนี้นะครับต้องใช้การสัมผัสการตอบสนองของหน้าจอนะครับที่แม่นยำซึ่งแน่นอนว่า Samsung นะครับขึ้นชื่อในเรื่องของการตอบสนองการสัมผัสอยู่แล้วนะครับทำให้การเล่นเกมที่ใช้ความแม่นยำสูงเนี่ยถือว่าให้การตอบสนองการสัมผัสที่แม่นยำแต่จะมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับนั่นก็คือลำโพงเนี่ยจะออกเพียงด้านเดียวนะครับรุ่นนี้ทำให้การมอบอรรถรสนะครับอาจจะยังไม่สู้ลำโพงระดับสเตอริโอนะที่ออกสองฝั่งซ้ายขวานะครับ
Where you go? An enemy has been defeated. Nice assist. Bloodbath. Your team has destroyed a tower. Get over here. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Worthy. Dominating. Your team has destroyed a tower. Double kill. Ace. Legendary. Double kill. Nice assist. Victory.
หลังจากเล่นเกม อาร์ โอ วี นะครับสี่ตาเรียบร้อยแล้วนะ ผมก็ไปเล่นเกม พับ จี ต่อเลยนะครับ เพื่อให้รู้ว่าการเล่นเกมต่อกันนานๆนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะมี frame rate ที่ตกไหมนะครับสำหรับการปรับกราฟิกในเกม พับ จี นะครับ สามารถปรับระดับกราฟิกได้ที่ เอช ดี อาร์ เอช ดี เลยนะครับ และ frame rate เนี่ยปรับได้สูงสุดอยู่ที่ระดับ Ultra เลย ความละเอียดของภาพอยู่ที่ระดับ สี่ เอ็กซ์ เปิดฟีเจอร์กราฟิกทุกอย่างนะครับ ก็จะให้คุณภาพของกราฟิกในเกม พับ จี นะครับที่สวยงาม สรุปในการเล่นเกมนะครับ ใครที่มองหามือถือ Samsung นะครับ งบหมื่นต้นๆ เป็นตัวเลข หมื่น ที่ยังไม่เกิน หมื่นหนึ่งพัน นะครับ ใช้สำหรับเล่นเกมทั่วไปนะครับ ไม่ได้เป็นเกมกินกราฟิกหนักมากนะ เป็นกราฟิกระดับกลางๆ เช่น อาร์ โอ วี หรือ พับจี นะครับ ที่ผมได้เล่นให้ดูเนี่ย ตัว Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ในการเล่นเกมพวกนี้อยู่แล้วนะครับ จากชิปประมวลผลเนี่ยที่เคยใช้ชิปของซีรีส์ในรุ่นก่อนหน้าเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นชิปประมวลผลเนี่ยระดับหมื่นกลางเลยนะนำมาใส่ในรุ่นระดับหมื่นต้นๆแล้วนะครับ ดังนั้นการเล่นเกมพวกนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ smooth ลื่นไหลแน่นอนนะครับ และยิ่งการเพิ่มฟีเจอร์ระบายความร้อนเข้ามาขนาดนี้นะครับทำให้ประสบการณ์ในการเล่นเกมนะครับยิ่งดีขึ้นไปอีกนะสรุปนะครับ ใครที่มีงบ หมื่น ต้นๆนะครับ ที่จะไม่เกิน หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วมองหาสมาร์ทโฟนที่เน้นการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับ แบบมีค่าเฉลี่ยในแต่ละด้านเนี่ยที่เกินค่ามาตรฐานนะครับ อาจจะไม่สุดทุกด้านนะ แต่โดยรวมแล้วตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ ทั้งหน้าจอ Super AMOLED ที่สีสันสดใสนะครับ เอาไว้ดูซีรีส์แบบฟินๆนะ กล้องที่ให้มาครบทุกเลนนะครับ ทั้งเลนหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะ ในส่วนของงานวิดีโอนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดจากกล้องหลังที่ สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับ และยังมีกันสั่นให้อีกด้วยนะ มีไว้ให้ใช้กันแบบครบๆเลย ชิปประมวลผล Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าแรงเหลือๆสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ ในส่วนของการเล่นเกมก็จะมีการเพิ่มชุดระบายความร้อนขึ้นมาใหญ่มากนะครับทำให้เล่นเกมได้ดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นเดิมนะ ฟีเจอร์กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด นะครับ ก็มีมาไว้ให้อุ่นใจนะ แรมรอมที่ให้มานะครับ ก็เหมาะสมทั้งแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ให้ซื้อเพียงความจุเดียวนะ ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ในส่วนของข้อสังเกตที่ต้องรู้นะครับ หน้าจอนะยังมากับกล้องหน้าที่เป็นติ่งแบบหยดน้ำอยู่นะครับ ชาร์จไวก็อยู่ที่ระดับ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ในส่วนของลำโพงนะครับ ก็ออกเพียงด้านเดียว ซึ่งถ้าใครว่าข้อสังเกตเหล่านี้นะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ชอบเนี่ย ก็สามารถข้ามไป Galaxy A สามหก ได้นะครับ แต่ก็ต้องเพิ่มเงินส่วนต่างเข้าไปนั่นเอง แต่ถ้าใครรับได้นะครับ กับข้อสังเกตที่กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ และไม่ได้ซีเรียสเนี่ย ก็สามารถซื้อ Samsung Galaxy a สองหก ห้า จี ได้เลยนะครับ เพราะว่าราคาค่าตัว หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ กับการเป็นแบรนด์ Samsung เนี่ย ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ